เมียวเมียวมาเร็ว น้องทองคำขาวมาเลยครับมาเลยครับ น้องทองคำขาวมาเลยครับ ว่าไงครับเมียวเมียว เมียวเมียวทองคำขาวว่าไงลูก เมียวน้องทองคำขาวว่าไงครับ อะไร นะครับ น้องทองคำขาวครับ วันนี้แม่ไม่ได้ไปหรอกแม่มีน้องอีกตัวหนึ่ง อย่าลูกอย่า อย่าไปแกล้งน้องอย่าไปทำน้อง อย่าไปทำน้อง อย่าไปทำน้องนะลูก อย่าไปทำน้องนะครับ ไงครับ แม่หนูเพื่อจะโผล่มาเนี่ย น้องไม่เอสดีคิดถึง ครับ เริ่มมาแล้วชอบน้องกิ้ง ชอบน้องกิ้ง <laughs> ดูดิเนี่ย จับพุงจับพุง น้องเขามีลูกแล้วนะคะ ลูกของน้องทองคำขาวอยู่บนบ้าน เนี่ยโอ้ยอย่าไปทำน้องนะ อย่าไปทำน้องนะคะน้องซื้อมา ลัย มาลัยอย่าไปทำน้องมาลัยนะคะ มารู้เป็นตัวผู้ตัวเมียแม่และกันชื่อน้องมาลัย อ้าว ความพี่อ้อน นะคะ ต่อสปาเลย นิ้ว ดูดิน้องกิ้งเลิกหมดละ น้อง เจ้าเนี่ยชอบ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  เลอะหมด ที่ไม่ลงมาเขาให้นมลูกอยู่ใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหมครับ มีคนมาบอกว่าหนูชื่อสุกี้ชื่อนายกินใจแกแม่เรียกหนูว่าคอคำขาวเนี่ย น้องทองคำขาวเนาะ น้องทองคำขาวครับ น้องทองคำขาวครับน้องน่ารักไหม จะซื้อไหนก็น่ารักหมดใช่ไหมนะ เริ่ม อย่าไปทำน้องนะอย่าไปน้องอะไรนะครับ อ้าว กลับมากลับมาเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยว เงี้ยว เงี้ยว ไม่เอาเงี้ยว เดี๋ยวไปตัวรับตัวน้องครับ เรามากางตัวนี้ดีกว่านะครับ มากางตัวนี้มันนอนเกิดที่นี่ อ้อนจังเลยอ้อนน่ารักมากเลย มาตัวนี้มาเมียวเมียวเมียว กลับมากลับมา กลับมา เมียวมา นี่จ้าอยู่นี่อยู่นี่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เดินมาเลยครับ มาอ้อนแม่นะครับ อ้อนไงเลย อ้อนไงเลย ไปให้นมลูกมาก็มาอ้อน เนี่ยพี่อ้อน